สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพ่อครับจ่ากวางเป็นประจำทุกทุกมื้อครับพี่น้องครับมาครับพี่น้องครับมื้อนี้เอาไก่ต้มน้ำปลานะครับมาฝากพี่น้องนะครับเนาะได้มาเครื่องนึงครับอีกเครื่องนึงเอาไว้ให้ตากล้องเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามาแกมแนมี่นี่หมากมะละหน่อยนะครับหมากมะละหน่อยปักพริก พริกสดนะครับพริกสีฟ้า กระเทียม น้ำซุปอยู่นี่พี่น้องครับ เงากันนะครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเนาะ อันนี้ เป็นนั่นกล้วยตากมั้งครับพี่น้องกล้วยตากมาวางไว้จิ้มกินแซ่บๆไว้เก่าครับพี่น้องมามามาพี่น้องมา อืม คงติเกือบสิคำเนี่ยพี่น้อง ยาวเลยเนาะพี่น้อง จวดครับ เครื่องหนึ่งตากล้องเพิ่งเอาไปครับ บ่ยากครับวิธีการเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดในเรื่องให้เบิ่งครับไก่ต้มน้ำปลา ไก่น้ำปลาใส่ซอสใส่น้ำตาล เนาะ ก็ใส่สีเข้าไปแน่จักนิดนึง เบิดเท่านั้นครับความแซ่บ โอ้ย โอ้พี่น้องคักตะนายเด้อบัดนี้ <laughs> ว่าได้กินดนละครับต้มอยู่ดนเติบครับเที่ยสิได้กินใส่เลือกไก่เนื้อเด้อพี่น้องครับไก่บ้านแถวนี้บ่มีไก่บ้านครับ <laughs> อืม มาบละหน่อย ถ้าว่าแต่เที่ยงมาเลยเที่ยงมาเนี่ย ฟ้ามืดมาเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยสุดตกดูครับ อยากหอบไปทางบ้านผมจะเทียอยู่ครับฝนก็ได้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแสงแสงเข่าพี่น้อง โอ้ยชาบ มือปืนก็นั่งถ่ายได้พี่น้อง <laughs> มีมือปืนครับ นั่งอยู่หลังกล่องผมเนี่ย ต้มน้ำเดือดๆครับ เอาไก่ลงไป ใส่ซอส ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาเข้าไปครับพี่น้องครับ ใส่สีเหลืองไข่เข้าไปน้ำจักหน่อยหนึ่งครับ ใส่ซอสหลายกะทิดำครับพี่น้องวิธีการเฮ็ดประมาณนี้ครับ ให้มือปืนเอาไป <laughs> นอนเฝ้าสองตัวพี่น้อง เลี้ยงมันไว้ครับ ดูลาด ผมกลับไปบ้านพักกะ บ่บ่ได้กลับน้ำ ให้มันเฝ้าร้านครับ มามาละหน่อย สวมดาวหนังก่อนพี่น้อง โอ้ เบิดเท่านั้น หนังไก่ <laughs> ผู้เพิ่นมักหนัง อ่า ขาวพี่น้อง <laughs> ขาว ย่านตั้งแต่กล้อง บ่อสัตว์ ตัวไงขนาดพี่น้อง ตัวไก่ตัวนี้ป่ะครับกินเบิดบ้านครับ กินเบิดครัวครับ อืม กินแข่งกันครับผมแต่เดียวเนี่ย อืม กินแข่งกัน <laughs> โยนดูให้กินแข่งกัน <laughs> อืม แบตเตอรี่ที่เบิด <laughs> อืม นัวครับพี่น้อง อย่าใส่หลายนะครับน้ำปลากันต้ม ความเค็มเบิดตอนนั้นครับ ต้องสิเมื่อเขาเมื่อเขาแล้วมั้งพี่น้อง <laughs> ผมโทรไปหาแม่อยู่ยโสธรนะครับ ถามเพิ่นว่าฝนตกบ่เพิ่นว่าบ่ค่อยตกครับ ผมว่ามาหอบเอาอยู่ทางนี่ครับ <laughs> มื้อแลงมานี่ตกทุกมื้อพี่น้อง กล้วยฉาบครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เนาะก็เป็น ไก่ต้มน้ำปลานะครับต้มเองครับพี่น้องครับบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เนาะวิธีการกับมีตั้งแต่ใส่ซอสนะครับใส่น้ำปลาเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับใส่ สีเข้าไปเนี่ยจังนิดนึงพี่น้องครับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับปั้นเองครับ แซ่บๆกันครับมันหมากปลาละ เนาะมีกล้วยฉาบเนี่ยมานิดนึงบักพริกเอามาวางให้มันเป็นสีสันซื่อๆครับพี่น้องครับ มืดครับพี่น้องครับ ตอนสุดท้ายของคลิปครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ่ากวางเด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งว่ามืออื่นนะครับจ่ากวางจะเอาอย่างมาฝากพี่น้องอีกครับคลิปนี้ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ครับมืออื่นครับคลิปนี้พอไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบพระคุณหลายๆครับ